ก็ บางครั้งก็ ผัดผักไปแล้วก็ต้มยำ
ต้มยำ
แล้วก็ เนื้อน้ำตกมั่งหมูน้ำตกมั่งแล้วแต่
แล้วก็มีข้าวสารมีข้าวสวย
แล้วก็มีข้าวสวยก็สวยแล้วก็มีก็ไปซื้อน้ำขวดนึงน้ำชาขวดนึง
อ่า อ่า
มาถวายที่
โอ้ สุดยอดเลยอ่ะแล้วหลังจากนั้นยังไงคะ
ก็ต้อง บางที หลังจากนั้นก็กลับมาบ้าน
บางที กลับมาบ้าน
ก็พา ลูกไปด้วยก็ กลับมาบ้านก็ซื้อกับข้าวซื้ออะไรกลับมาให้ลูกกินก็ให้เขามาดูทีวีกันต่อเราก็
อ่า แล้วก็พักนิดหน่อย
นอน 3:30ก็นี่เขาขึ้นบ้านปุ๊บเราก็ลุกอาบน้ำแล้วก็ไป
เออ โอ้ คือ นี่พี่อ้วนทำทานด้วยนะในหนึ่งวัน
ครับ
เอ๊ะที่บ้านมีDMC ป่ะคะดูดาวธรรมไหมฟังตอนไหนคะ
มีครับมี ก็เลิกงานแล้ว
เลิกงานก็ฟังอีกโอ้โหได้ฟังธรรมด้วย
ทำไป
แล้วถามหน่อยอาชีพพ่อครัวเนี่ยเขาบอกว่าพ่อครัวเนี่ยมักจะต้องฆ่าสัตว์
ที่นี่ไม่ผมไม่เอาอาหารสดลงมา
คนไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยทำพ่อครัวได้ไหม
ทำได้
เออไม่ใช่เออใช่เพราะว่าบางคนบอกมันไม่ได้หรอกเราก็เดี๋ยวเขาต้องให้ค่าปงค่าปลาค่าหอยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าของมันที่เขาฆ่ามาแล้วก็มีนี่ครับไม่เกี่ยวกัน
ทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้นี่ของเราเราจะไม่เอา
พี่ว่าไม่มีฆ่าสัตว์
ไม่มีฆ่าสัตว์
ค่าปงค่าปลาเราไม่ทำ
ไม่เอาเราซื้อสำเร็จมาเลยเป็นที่เขาทำมาแล้ว
นี่ มีเทคนิคนะคะในการประกอบอาชีพให้สุจริตแล้วก็
แล้วร้านไหนที่เรามันเขา มีของสดเราบอกเราไม่ฆ่ามันดี
แจ้งให้ทราบกันไปเลย
ใช่ครับ
<laughs> แจ้งให้ทราบกันว่าเรารักษาศีลเราไม่ฆ่าเนี่ยโอ้
เราไม่ฆ่า ไม่ฆ่า
ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนานั่งสมาธิด้วยสุดยอดเลย ทำได้
ทำได้
ถามว่าบางทีมีเพลียไหมที่เราไปทำงานมีเหนื่อยไหมมีท้อบ้างไหม
อ๋อพวกนี้มันไม่มีท้อนะครับเพราะเรามีกำลังใจที่แบบว่า คือเราเลิกงานไปปุ๊บเนี่ยเราไปเจอหน้าหลวงพ่อเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
แบบจะแบบไหนอ่ะจะไม่ง่วงนอนอ่ะ แต่ต้องยังไงก็ขอให้ดูก่อนครึ่งชั่วโมงก็ยังดี
คือสุข อ่าสุขในใจ
ได้ยินเสียงครับ
เออ
ได้ยินเสียงหลวงพ่อแล้วก็ดีใจ
เออ
มันยังไงอ่ะ ก็ขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ได้ เจอหลวงพ่อทัตตา หลวงพ่อเราหลวงพ่อธรรมะ
อืม
แล้วก็ได้แล้วก็นั่งฟังไปก็ดีนะบางทีเผลอไปนั่งไปพังไปถึงตีสี่ตีห้าก็มี
เพลินกรณีเพลินก็อาจจะยาวไปเลย
เออนั่งตั้งตีสองตีสี่ตีห้ายาวเลย
สุดยอด
เอ๊ะทำไมกามร้องแล้วไง
เออ
ดูอ้าว6 โมงก็มี แล้วแต่เป็นบางวันด้วยครับ
เช้าเลย กับธรรมะไปเลยดาวทำถึงเช้า
เพราะมันนอนอยู่ข้างอาจารย์เราทำพอดีครับ
เอออันนี้บรรยากาศสดนะคะมีการเตรียมการทานเล็กน้อย โอเค แต่ถามพี่อ้วนนิดนึง เราเห็นความสำคัญยังไงที่ว่า คือ เราต้องทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาไม่ทำได้ไหมก็คือคนอื่นเขาก็ดำรงชีวิตในญี่ปุ่นเขาก็ทำมาหากินได้เป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้วนคิดเห็นยังไงถึงสละเวลาของเราในแต่ละวันเนี่ยเพื่อการไปถวายภัตตาหารแล้วก็นั่งสมาธิหรือว่าแบบเฮ้ยเราไม่ฆ่าสัตว์นะอะไรเงี้ยคิดว่ามันดีต่อเรายังไงอะ
มันดีก็ มันก็ดีนะครับสมัยก่อนนี่ผมกินเหล้าดูดบุหรี่
อืม
ตั้งแต่ เริ่มโตขึ้นมาเนี่ยกินเหล้าดูดบุหรี่มาโดยตลอดเลย
อืม
ทีนี้มีลูกสาวอีกคนหนึ่ง
อืม
คือน้ำเชื่อมเนี่ย
อืม
มันแบบมันหยุดไปเลยหายไปเลย
หมายถึง พอมีลูกสาว
ไม่กินเลย ครับ พอมีลูกสาวปุ๊บเนี่ย
อ่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแบบ
อารมณ์อารมณ์อยากสูบบุหรี่อารมณ์อยากดื่มเหล้านี่หายไปเลย
มันเลิกไปเองเลิกไปเองหายไปเองเลยครับ
เทพธิดาน้อยเทพธิดาน้อยมาเกิดนะเนี่ย
อัตโนมัติเลยอัตโนมัติเลย ไม่เคยนึกเลยนะว่าเอ๊ะ
เออเออ
เราสำเร็จเทเมามาเรากินเหล้ามาขนาดไหนเนี่ยเอ๊ะทำไมเราเลิกได้
เอ๊ะเหรอ
แล้วก็ให้เขา
เออ
ทำเราก็อะไรยังไงให้เขาไปวัดไปอะไรเราก็มาทำงานช่วงนั้นทำงานตอนเช้า
เออ
พอ9 โมงเช้าเราต้องออกจากบ้านเวลาวันเสาร์วันอาทิตย์มาเขาก็ ให้แฟนเขาไปเขาไปเขาอยู่เขาก็ไป
เออ
เราก็ให้เขาไปเรื่อยตลอด
แต่ตอนต้องมาญี่ปุ่นใหม่ๆเราเคยเห็นน้ำเชื่อมตัวนิดๆตอนนั้นเหรอที่เป็นต้นเหตุทำให้เลิกเหล้าเลิกบุหรี่ได้
นั่นเราก็ให้ มันเลิกตั้งแต่ ไงอ่ะเขาคลอดออกมาปุ๊บเรา
อืมอาจจะเป็นความรักที่เรามีกับเขาด้วย
ก็คิดแบบว่าเออลูกจะไม่ให้เขาเห็นเรื่องเรากินเหล้าไม่ให้เขาเห็น
อ่า
การดูดบุหรี่ของเราเป็นสิ่งที่ไม่ดี
อ๋อ
ผมจะไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีให้เลย
อืม เออหัวอกของความเป็นพ่อนี่จริงๆเลยเนาะอืมอืม
ครับ แล้วทีนี้มันก็เอ๊ะผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันหายไปได้ยังไงเหล้าบุหรี่
เออเออเออ
หายไปโดยอัตโนมัติ
สุดยอด แล้วยังไงถึงสละเวลาเราของเราเนี่ยไปถวายพระทหารคือแบบเอ้ยกับข้าวเราเอามาขายเราเปิดร้านอาหารนะเรามาขายเราก็ได้เงินนะ ทำไมเราต้องไปถวายพระทุกวันน่ะ
อันนี้เราก็ทำที่บ้านครับของเราเราก็ทำที่บ้านที่ร้านกับที่ร้านไม่เกี่ยวกัน
เออ อืม นี่ก็เปลืองเงินนะกินที่บ้านก็กินได้ทำไมต้องเอาไปถวายพระอะ
เอาอันนี้มันจิตกุศลของเราที่เราจะได้บุญว่าเออฟังหลวงพ่อไปแล้วเราทำบุญทำทานรักษาศีลภาวนาไปทุกวันทุกวันเราก็จะเจริญไปด้วยร่างกายเราก็จะได้แข็งแรงเราก็จะมีแรงทำบุญไปอยู่ตลอด
อืม อืม คือเห็นผลของผลบุญของการทำทานว่าดี
ครับ ดี
เราเลยสละทั้งทรัพย์แล้วก็ เวลาส่วนนั้นที่ทำไปถวายทุกวันปิติใจไหมคะ
เวลา จิตใจครับนี่เวลาที่กำลังคิดอยู่ว่าเออถ้าที่วัดทำเสร็จแล้วผมก็อาจจะไปเลย
ปิติใจ
อาทิตย์ต้นเดือน
อื เย่
<laughs> เพราะว่ามันยังที่วัดยังไม่เสร็จก็ไม่รู้จะไปนั่งทำยังไงอะไรยังไงก็เกะกะเขา
ก็คือโดยปกติถ้าตอนที่วัดไม่ได้ reform คือตอนนี้วัดโตเกียว
ครับ
reform ที่นั่งมีคนนี้แต่ปกติต้นเดือนหรือว่าวันอาทิตย์ที่เราจัดสรรเวลาไปได้พี่อ้วนก็จะพาครอบครัวไป
ที่นั่งไม่ค่อยมี ไปครับไปกัน
อยากให้ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมนิดนึงที่ดำรงชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นแล้วก็บางคนอาจจะเป็นครอบครัวอย่างเราก็มีอะไรเงี้ยค่ะที่เขาต้องดิ้นรนทำมาหากินมีข้อคิดดีๆในการดำรงชีวิตฝากถึงท่านผู้ชมยังไงบ้างไหมคะ
ก็ฝากให้ ใจขยันทำงานแล้วก
อืม็
มีเงินมีทองก็เอาไปช่วยศาสนากันบ้างอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าสัมมาเลเทเมากันก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง
อืม อืม อ่า
ก็แบบ เมื่อเราสิ้นบุญไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยเราก็จะไปตกนรก
อ่า
อะไรมั่ง สารพัดเงี้ยครับ
อ่า
ก็อยากให้ ทุกคนช่วยกัน รักษา พระพุทธศาสนาของเรา ยืน
สืบทอดพุทธศาสนา
สืบต่อไปครับ
ให้เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่งครับ
เรายิ่งอยู่ในญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมคะ
ยิ่งอยู่ในญี่ปุ่นแบบรักเหมือนพี่เหมือนน้องกันอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ ให้รักเหมือนพี่เหมือนน้องกันแล้วก็ เหมือนคนชาติอื่นเขายังเอากันรักษา ช่วยกันทำมาหากินเนี่ยครับไม่ทะเลาะกันช่วยเหลือกัน
อืม อืม
แต่คนไทยส่วนมากจะมาทะเลาะกัน
อ่าอืมอยู่กันเองทะเลาะกันเอง
ไม่เอากันครับทะเลาะกันเอง
ก็จะได้อยู่ด้วยกันใน
ครับ
เป็นพี่น้องในญี่ปุ่น
ครับ
นะคะแล้วก็ไปทำบุญอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ครับก็ไปทำบุญตักบาตรอะไรมั่งขอ
โอ้เป็น
ตื่นเช้าก็ช่วยกันตักบาตรหน่อย
ก็จะดำรงชีวิตนะคะคู่บารมีไปวัดด้วยกันประจำเลยแล้วก็พามีลูกกี่คนนะคะ
อันนี้ อ่ะ สองคนจ้ะ
อุ้ยยังสาวขนาดนี้มีสองแล้วเหรอคะ
อ๋อ
อ่ะเป็นยังไงคะ สำหรับคู่บารมีท่านนี้
อ๋อพี่อ้วนเหรอ
ความรู้สึก
อ๋อเขาก็เป็นคนดีนะเขาเลิกเหล้าเลิกบุหรี่แล้วก็มีความสุขครอบครัวก็เป็นครอบครัวแล้วนะ
นี่
ครอบครัวแก้ว
ครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายนี
ครอบครัวธรรมกายจ้ะเออ่
ชอบตรงนี้นะมีความสุข
เออไม่ค่อยมีปัญไม่มีปัญหาในครอบครัวอะนะ
อืม
เขาก็ไม่เขาก็ใจดีอะนะ <laughs> ก็อยู่กันเหมือนเพื่อนอะเนาะมีลูกเราก็เออ
อ่า
อย่างนี้ไม่มีอะไร เออ
เอาพี่จงฝากมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมไหมคะที่แบบมีเป็นครอบครัว ตกว่ามีส่วนน้อยนะ
อืม
บางส่วนใหญ่จะอาจจะเป็นแต่งกับ ชาวญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยอย่างของเราเป็นคู่ไทยที่อยู่ในญี่ปุ่นมีหลักในการดำรงชีวิตอะไรในญี่ปุ่นไหมคะ
ใช่ใช่ พูดไทยก็ ส่วนมากก็มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะภาษาเดียวกันใช่ไหม
อ่า
เออเข้าใจกันไงอีกอย่างหนึ่งก็เขาก็ส่วนหนึ่งที่ว่าเขาไม่ดื่มแล้วก็ไม่สูบบุหรี่แล้วก็เวลาเราไปวัดก็ไม่เคยเออไม่เคยอะจะกลับจะไปจะทำอะไรทำบุญเท่าไหร่เขาไม่ว่าไงเพราะเขาตามทุกอย่างไงมันก็เลยดี
อ่า อ่า อนุญาต ไม่เอะไม่อาใช่ไหมคะ
ไม่เอะครับ
นี่
เราทำอะไรไปเขา พี่แต่
สนับสนุนครับไป
สนับสนุน
สนับสนุน
วัด
นี่ค่ะ
เพราะว่าลูกเขาก็รักเขาดูแลลูกดีไง
อ่า
เออเวลามีอะไรเขาก็จะซื้ออะไรเขาไม่เที่ยวไม่อะไรอย่างนี้ไง
อ่า
เออพี่ก็เลยแบบโอเคอะเนาะเขาเป็นคนดีไง
ก็คือทั้งเป็นทั้งพ่อบ้านที่ดีแล้วก็เป็นคุณพ่อที่ดีของลูกๆด้วย
ใช่ ใช่ใช่เออพี่ก็รัก
Birds are in the trees, the grass is green, the skies are blue today. Pretty girls with flowers in their